อาชีพที่สินเชื่อบ้านเพิ่งปฏิเสธมาจะเป็นอาชีพอะไรที่ยังไม่สามารถยื่นกู้ได้และเป็นในลักษณะไหนตามคลิปนี้มานะคะ อยากให้ทุกคนป้องกันไว้ก่อนเพื่อที่จะได้วางแผนยื่นกู้ได้ดีขึ้นค่ะ ที่เจอมาเลยนะคะ อย่างเช่นไรเดอร์ค่ะ มีรายได้เยอะจริงนะคะ ถ้าสมมติว่าเรารับเงินแบบกระจัดกระจายหลายบัญชี สมมติว่าเรามีอยู่สัก 4 บัญชีนะคะ โอนเข้าบัญชีนิดนิดหน่อย บัญชีนี้นิดหน่อยนะคะ กระจัดกระจายไม่ได้รวมเป็นบัญชีเดียวกัน อันนี้อาจจะทำให้สินเชื่อทำงานยากขึ้นค่ะ แล้วก็ต้องให้เรารวมเอกสารอีกทีนึงนะคะ ซึ่งยังไม่สามารถอนุมัติได้ทันที และเป็นประเภทที่เงินไม่สม่ำเสมอ อย่างเช่น เดือนนี้ทำ เดือนหน้าไม่ทำงาน เดือนต่อไปทำงาน เดือนต่อไปไม่ทำงาน เงินได้ไม่สม่ำเสมอค่ะ หรือว่าเงินเดือนที่ผ่านมาเงินเดือนสูงมากค่ะ แต่ว่าเดือนนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุ หรือฝนตกหนักไม่มีลูกค้าจะทำให้ยอดดิ่งลง ก็จะทำให้ศักยภาพในการกู้ต่ำลง เพราะว่าสินเชื่อจะใช้รายได้ 6 เดือนย้อนหลังและนำมาหาร 6 ค่ะ ถ้าสมมติว่ารายได้เดือนใดเดือนหนึ่งได้ต่ำเนี่ยไปฉุดยอดรายรับรวมนะคะ และทำให้ยอดกู้ต่ำลงค่ะ หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เลี่ยงภาษีอย่างเช่น กระจายการรับหลาย ๆ ชื่อหลาย ๆ บุคคล จะทำให้เรายึดแต่รายได้ของคนที่เป็นผู้กู้เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถนำรายได้ที่เข้าบัญชีของคนอื่นมานับรวมได้ค่ะ หรือจะเป็นฟรีแลนซ์ค่ะที่ ทำงาน 2 เดือนหยุด 1 เดือน จะทำให้แบงก์ตีความว่าทำงานแบบไม่สม่ำเสมอเป็นอาชีพเสี่ยงนะคะ วิธีแก้ค่ะก็คือหลักการเลยนะไม่ว่าจะทำอาชีพเสี่ยงใดๆก็ตามค่ะ ขอให้มีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอในทุกๆเดือนนะคะ และควรจะเป็นรายได้ที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ แสดงให้แบงก์เห็นว่าอาชีพเรามีความมั่นคง และมีสัญญาจ้างที่ชัดเจนนะคะ มีหลักฐานการเสียภาษีที่สำคัญมากๆนะคะ ถ้าใครเข้าข่ายอาชีพเสี่ยงเหล่านี้แก้ไขประมาณนี้ค่ะ ถึงจะสามารถยื่นกู้บ้านผ่านได้ค่ะ